อ๋อลูกฉันเป็นคนดีเหรออ๋อ <laughs> เขาไปสัมภาษณ์พ่อแม่ตะวันนะก็บอกโอ้ลูกนี่เป็นคนดีนะ ขนาดให้ อะไรเขาสู้เพื่อสังคมนะเขาสู้เพื่ออะไร นะครับ เป็นคนดีก็เป็นคนดี <laughs> ล่าสุดนี่อดอาหารอะไรใช่ไหม นะก็คือ นะ ขนาดพ่อแม่เขายังห้ามไม่ได้อะนะครับก็ พ่อแม่เขายังให้ท้ายลูกนะ นะก็แล้วแต่เขาก็แล้วกัน นะครับเป็นคนดีก็เป็นคนดีนะลูกฉันเป็นคนดีนะลูกฉันเนี่ยโอ้อีตะวันนี่นะมันยังแถไม่เลิกนะมันยังบอกโอ้สถาบันไม่ปรับตัวนะ ความคิดคนพวกนี้นะครับ นับวันเนี่ยมันกู่ไม่กลับอ่ะไอ้คนพวกนี้มันกู่ไม่กลับ นะเดี๋ยวพอใช้สูตรอดข้าวนะเดี๋ยวมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสูตรเดิมอ่ะมันก็เคยประกาศอดข้าวมาแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็สูตรเดิมเดี๋ยวก็ศาลก็เห็นใจก็ให้ประกันตัวออกมา นะครับตำรวจจับเดี๋ยวผ่านไปสักเดือน2เดือนศาลก็ปล่อยฮะ เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวมันก็มาหาอะไรทำเรื่อยเปื่อยอีกนะครับแล้วที่มันไปป่วนขบวนเสด็จเนี่ยนะมันยังบอกว่าเอ้ยก็ไม่เห็นจะเข้าข้อหา116เลยไม่เห็นจะข้อหายุยงปลุกปั่นเลยว่างั้นนะมันบอกนะครับบอกโอ้ก็แค่หนูก็แค่ไปถามตำรวจเฉยๆถามตำรวจว่าเอ๊ะทำไมต้องมาวิ่งตรงนี้ด้วยนะหนูไม่ได้ไปจี้หนูไม่ได้ไปแทรกหนูไม่ได้อะไรเลยแต่ปรากฏว่ามีคลิปมันเนี่ยนะโอ้โหนะครับตอนที่ขับรถแทรกเนี่ยนะหน้ากล้องเนี่ยนะเห็นชัดเจนเลย หลักฐานมันชัดเจน นะฮะ แต่คนพวกนี้ก็พยายามจะแถไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาของมันนะมันก็โกหกบิดเบือนของมันไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าไอ้พวกด้อมส้มก็มันจะพร้อมที่จะให้ท้ายอยู่แล้ว นะไอ้พวกด้อมส้มนะครับมันพร้อมที่จะให้ท้ายมันพร้อมจะอะไรอยู่แล้ว นะบอกไม่ได้แถไม่ได้ไปแบบว่าขับจี้เลยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้แค่ไปถามตำรวจเฉยๆปลุกปั่นตรงไหนโอ้โหแต่ในคลิปมึงนี่นะ ภาษีกูนะอะไรของมันอ่ะ ที่มันบอกอะไร มันรีบไปไหนจะรีบไปไหนมันจะรีบไปไหนนักหนาได้ภาษีกูประชาถนนประชาชนถนนก็โขภาษีกูเนี่ย นะครับภาษีกูมุกเดิมๆเนี่ยนะ ไอ้พวกดอมส้มก็นะประสาทจะกินนะ เอ้ย นะถ้าตะวันเป็นคนดีก็ไม่มีใครเป็นคนไม่ดีแล้วล่ะครับ <laughs> จริงไหม ลูกฉันก็เป็นคนดีหมดแหละเนาะ ทำอะไรก็ไม่ผิดอยู่แล้วแหละนะก็เอาเลยฮะตามสบาย นะครับ นะจับเดี๋ยวตำรวจจับแล้วศาลก็ปล่อยตำรวจจับแล้วศาลก็ปล่อยเอาเลยตามสบาย นะประเทศนี้แล้วแต่เวรแต่กรรมนะแอดมินนะ เหนื่อยใจนะ นะนี่ถ้าพี่เต้เขาไม่มาทำอะไรพวกนี้เขาจะออกหมายจับออกหมายศาลอะไรเปล่า นะ จับได้สักพักเดี๋ยวมันก็ป่วนใหม่นะครับคนพวกนี้มันไม่จบไม่สิ้นหรอกนะ มันจะล้มเจ้าให้ได้มันจะล้มสถาบันให้ได้มันอยากให้สถาบันเท่าเทียมกับประชาชนให้ได้ นะ มันเป็นอย่างนั้น นะครับ นะถ้าไม่เขาเรียกว่าอะไรประเทศไทยใจดีเกินทำไมมันจับมันเข้าคุกจริงๆอะนะ เดี๋ยวมันก็หาเรื่องอดอาหารประท้วงแล้วมันก็หาเรื่องปล่อยตัวมาจนได้อะนะครับก็งงทำไมไม่ตัดสินจำคุกมันจริงๆจังๆสักทีวะ เนาะ มันก็มีคดีหลายคดีมากนะแต่ทำไมไม่ตัดสินจำคุกมันจริงๆแล้วก็ปล่อยแล้วก็จับแล้วก็ปล่อยแล้วก็ <laughs> ถ้าเป็นประเทศอื่นนี่เขาไม่ปล่อยนะเขาจับแล้วจับเลยนะ มีประเทศไทยนี่แหละจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อยโอ้ยงงมากเลย นะ เก่งจริงๆนะคนพวกนี้ นะครับมึงไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ